บริการรับจ้างกินเจค่ะ ได้ข่าวว่าท่านประธานจะกินเจเหรอคะ
อืมใช่
อุ้ยแล้วท่านประธานมีเวลากินเหรอคะเนี่ย เอกสารเยอะแยะเชียวที่ต้องเซ็น
กินเจต้องใช้เวลาด้วยเหรอ
ท่านประธาน กินเจเนี่ยใช้เวลาเกือบสองอาทิตย์เลยนะคะ ล้างท้องสามวัน กินเจอีกสิบวัน ทั้งหมดในสิบสามวันนะคะท่านประธาน
เออจริงแฮะ
วันนี้หนูมีสิ่งดีๆมานำเสนอค่ะท่านประธาน บริการรับจ้างกินเจค่ะท่านประธาน
รับจ้างกินเจ
ใช่ค่ะ เหมาะกับท่านประธานมากเลยนะคะ ทำงานเยอะๆแบบนี้ท่านประธานไม่มีเวลากินหรอกค่ะ ตอนนี้เขารับจ้างกันหมดแล้วค่ะท่านประธาน
แล้วผมจะได้บุญได้ยังไงอ่ะ
เอ้า ท่านประธานจะไม่ได้บุญได้ไงคะ หนูกิน แต่หนูก็สวดมนต์ไปให้ท่านประธานไงคะ ท่านประธานรับบุญเต็มๆเลยค่ะ หนูไม่ได้ได้อะไรเลยนะคะท่านประธาน
มันมีค่าใช้จ่ายยังไงอะ
ล้างท้องสามวันห้าร้อยบาท กินเจสิบวันหนูคิดท่านประธาน สามพัน บาท ทั้งหมด สามพันห้าร้อย บาท แถมสวดมนต์แล้วก็ขอพรให้ด้วยนะคะ รับบุญอิ่มบุญไปเต็มๆเลยค่ะท่านประธาน มีแต่คุ้มกับคุ้มค่ะท่านประธาน
ผมจะได้บุญจริงๆใช่ไหม
เอ้า ท่านประธาน ดูนู่นค่ะ พี่แอมแผนกบัญชี หนูเพิ่งจะโอนบุญไปให้เขาเมื่อเช้าค่ะท่านประธาน
โอ้มีหน้าล่ะ
ท่านประธานอยากจะมีราศีบ้างไหมล่ะคะ
อยากมีราศีด้วย
งั้นเพียงแค่ท่านประธานโอนเงินมาปุ๊บ หนูก็โอนบุญกลับไปให้ท่านประธานปั๊บเลยค่ะ
โอนเงินไปโอนบุญมาไม่โกง
ไม่โกงค่ะท่านประธาน
เอ้ยดีจังเลยนะสามพันห้าใช่ไหม
สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
อ่ะเรียบร้อยสามพันห้าร้อยบาท
ขอบคุณมากนะคะท่านประธาน
โอนเงินไปโอนบุญมา
A few moments later.
คุณโบผมจ้างคุณกินเจไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมคะ
แล้วนี่มันอะไรกุ้งกับหมูชัดๆ
หมูกับกุ้งของหนู ส่วนของท่านประธานนี่ค่ะ แตงกวาเจไหมคะ
เจ
อืม อันนี้ไม่เจของหนู อันนี้เจของท่านประธาน
โอเคกินไปเลยกินไปเลย